เจาะลึก Xiaomi su seven คันที่แรงกว่า taycan turbo s และวิ่งไกลมากถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยครับ พูดได้ว่าค่ายนี้มาค่ายอื่นตายเรียบก็ได้เลยนะครับ อาจจะไม่เกินจริงก็ได้นะคำพูดนี้ เพราะว่าคันนี้โหดสุดๆไปเลย ไหนๆก็เปิดตัวแล้วนะครับ มีการปล่อยภาพแบบจัดเต็มของ Official มาแล้ว วันนี้เรามาดูสเปคแบบจัดเต็มกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเมื่อวานผมก็ได้เห็นการโชว์เนาะของซอฟต์แวร์ของเขานะครับ คือระบบเขาเจ๋งมากๆเลยครับ บอกได้เลยว่าผมว่านะครับ ระบบเขานี่แซง Tesla ไปแล้วด้วยครับ คือระบบจอดรถเขาโหดมากๆเลยนะ ผมว่าคันนี้แซง Tesla ไปแบบพอสมควรเลยนะครับ เขาสามารถอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ให้คนลงจากรถ และรถสามารถไปหาที่จอดรถชั้นอื่น ที่สามารถขึ้นไปชั้น สอง สาม สี่ นี้ได้เลยนะครับ และในคลิปก็สามารถหลบรถที่แบบกำลังสวนทางในที่จอดรถได้ด้วยนะครับ ที่จอดรถบนห้างเนี่ย แต่ก็ยังไปสามารถจอดได้สำเร็จ เป็นระบบที่จัดเต็มแล้วก็ผมว่ามันตึงมากๆ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับเทคโนโลยีสมัย และนี่คือวิดีโอที่เขาเอามาโชว์นะครับเพื่อนๆ จะเห็นว่า ศูนย์ถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ยทำเวลาไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม วินาทีเท่านั้นเองครับ และ top speed อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตึงมากๆครับ เพราะรถ อี วี ส่วนมากจะถูกแบบ limit ความเร็วที่แบบไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ top speed คันนี้ปาไป สองร้อยหกสิบห้า เลยครับ ระยะหยุดรถจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถึง ศูนย์ กิโลเมตร อยู่ใน สามสิบสามจุดสาม เมตรครับ ในส่วนของ Porsche Taycan Turbo S นะ ราคา สิบเอ็ด ล้านในบ้านเราอ่ะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สองจุดแปด วินะ คันนี้ทำได้ สองจุดเจ็ดแปด วินาที โคตรแรงนะครับ ตัวถังคันนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ใหญ่กว่า บี วาย ดี Seal ใหญ่กว่า Tesla Model สาม ใหญ่กว่า Ora ศูนย์เจ็ด ใหญ่กว่า Deepal แอล ศูนย์เจ็ด ก็คือง่ายๆว่าใหญ่กว่า segment ที่เป็นรถซีดานที่เป็นรถไฟฟ้าในบ้านเราทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าขนาดเขามีความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะ ยาวก็ยาวมาก แล้วกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตร โห ซีดานไม่มีใครถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตรเลยความกว้าง และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่จะเตี้ยหน่อยนะครับตัวรถ ระยะฐานลอยอยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตรเลย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่ามิติตัวถังใหญ่มากๆ และแบตเตอรี่เขานี่ก็ใหญ่โคตรๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์ และวิ่งไกล แปดร้อย กิโลเมตร อันนี้คือในตัวท็อปเนาะ คิดดูสิครับ ตัวท็อปวิ่งไกลมากถึง แปดร้อย กิโลเมตรเลยอ่ะ มันแบบดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้งแรงแล้วก็ได้ทั้งวิ่งไกลสุดด้วย และคันนี้จุดเด่นที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งเลยมีระบบที่เป็น Hyper Charge ด้วย สิบห้า นาทีสามารถวิ่งต่อได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอาดี ก็คือแบบชาร์จ สิบห้า นาทีจะไปเที่ยวไหนสบายเลยอะ แต่ก็ต้องดูนะว่าที่ชาร์จบ้านเรามีแรงพอขนาดนั้นหรือเปล่า ระบบเบรกนะครับ อันนี้ก็ชอบนะครับ ระบบเบรกที่เป็นแบบ Brembo สี่ pot ด้วยโคตรเจ๋ง แล้วก็คาลิเปอร์เบรกสีเหลืองแบบนี้โคตรสวยเลยครับ กล่องควบคุมระบบเบรกและเสถียรภาพการทรงตัวจาก Bosch ด้วย แบตเตอรี่ของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น คันนี้ครับ มี สอง รูปแบบ อย่างที่รู้กันเนาะก็จะเป็นแบบ แอล พี เอฟ จาก บี วาย ดี คือแบบแรกนะในรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปก็จะเป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี จาก ซี เอ ที แอล ครับ ขุมพลังมีให้เลือกด้วยกัน สอง รูปแบบเนาะ ก็คือง่ายๆว่าจะมี สอง รุ่นก็คือ เอส ยู เซเว่น แล้วก็ เอส ยู เซเว่น Max เจ้าตัวแรกเลยนะครับ เอส ยู เซเว่น ธรรมดาจะเป็นมอเตอร์เดียว พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าเลยครับ ก็เกือบ สามร้อย อ่ะ และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร โห แรงบิดตึงมาก ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง แบตเตอรี่เป็นแบบ แอล เอฟ พี จาก บี วาย ดี แล้วก็ขนาดแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก กิโลวัตต์อาว แบตน้อยกว่าเจ้าตัวซิลเราเล็กน้อยนะครับ แต่วิ่งไกล หกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร มาตรฐานจะเป็น ซี แอล ที ซี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ภายใน ห้าจุดสองแปด วินาทีเองครับ โห เร็วนะ เออ บี วาย ดี Seal ในตัวพรีเมียมในตัวกลางอ่ะ ที่ สามร้อย ม้านิดๆเนาะ มันจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วิเนาะ อันนี้คือแรงกว่าอีกนะครับ แล้วก็ top speed อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในตัวเริ่มต้นนี่ผมว่าน่าสนใจนะ top speed ให้ สองร้อยสิบ เลย ระยะเบรกจาก หนึ่งร้อย ถึง ศูนย์ กิโลเมตร ภายใน สามสิบห้าจุดห้า เมตรครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ วิ่งได้ หกร้อยหกสิบแปด เลย ผมว่าตัวนี้ราคาน่าจะดี คนไทยซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวท็อปนี่ก็ต้องเป็นคนที่มีตังค์พอสมควรผมว่านะ ไม่ต่ำกว่า สองล้านห้า แน่นอน ก็ต้องรอดูนะว่าราคาจะเป็นเช่นไร อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะแพงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะถูกกว่าที่ผมคิดไว้ก็ได้นะ เออ อาจจะแบบล้านปลายๆ สองล้านต้นๆ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ต้องรอติดตาม แต่มันเทคโนโลยีมันโหดมากเลย ผมว่าถ้าราคาถูกไปก็อาจจะไม่ใช่อ่ะ ต้องรอดูเนาะ มอเตอร์คู่นะครับ พละกำลังที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลย และแรงบิด แปดร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรเลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แบตเตอรี่เป็น เอ็น เอ็ม ซี จาก ซี เอ ที แอล เนาะ แล้วก็ แปด มีเทคโนโลยีที่เป็น แปดร้อย โวลต์ เทคโนโลยีด้วย ขนาดความจุแบต หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์ ผมชอบมากเลยนะ แบตโคตรใหญ่ หนึ่งร้อยหนึ่ง อ่ะ ตัวเนี้ย แล้ววิ่งไกล แปดร้อย กิโลเมตร มาตรฐานที่เป็น ซี แอล ที ซี นะ แล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สองจุดเจ็ดแปด วิ โคตรแรง และ ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตร ภายใน สิบจุดหกเจ็ด วินาทีครับ top speed อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ระยะเบรกจาก หนึ่งร้อย ถึง ศูนย์ กิโลเมตร ภายใน สามสิบสามจุดสาม เมตรครับ และในส่วนของการชาร์จไฟ มีเป็นชาร์จที่เป็น ดี ซี Hyper Charge โคตรชอบเลย Hyper Charge ห้า นาทีวิ่งได้ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สมมติเราไปชาร์จแบบ เอ้ย ไม่มีเวลานะ ก็คือชาร์จแค่ ห้า นาที วิ่งไปแล้ว สองร้อย กิโลเมตร อย่างตึงอ่ะ แล้วก็ Hyper Charge ที่เป็น สิบ นาทีนะครับ จะวิ่งได้ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ในส่วนของ Hyper Charge สิบห้า นาทีวิ่งได้ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรเลยครับ ชอบมากเลยอ่ะ และสีตัวถังภายนอกมีเลือกถึง สาม สีครับ สีฟ้า สีฟ้านี่แบบ โอ้โห โดนใจ ถ้ามีให้เลือกอยากซื้อตัวนี้มากๆเลยครับ และก็จะเป็นสีเทาอีกสีนึง สีนี้ก็เป็นสีที่โปรโมทเนาะ สวยมาก อีกสีหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นนะคือสีเขียวสีนี้ เป็นสีที่โดดเด่นอีกสีนึงเลยครับ และภายในห้องโดยสารก็มีให้เลือกด้วยกัน สาม สี มีทั้งสีแดง สีดำ และสีขาว เบาะก็ทรงสวยนะครับ มีแบบที่รับคอด้วย ก็เป็นหนังแนปป้าแท้ด้วยนะครับ สีแต่ละสีก็สวยงามมากๆ คาดว่าจะเปิดขายอย่างเป็นทางการ และส่งมอบเลยนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็น่าจะเป็นแบบกุมภาประมาณนั้นนะครับ กุมภามีนาในต้นปี ส่วนราคาตอนนี้ยังไม่มีเปิดมานะครับ ผมว่าคันนี้ยังไงก็น่าจะมีพวงมาลัยขวานะ เพราะลงทุนแบบสร้างแบรนด์ อี วี มาขนาดนี้แล้ว เจ๋งขนาดนี้ระบบก็เจ๋ง ผมว่าน่าจะตีตลาดทั่วโลกแน่นอนครับ บ้านเราน่าจะมีโอกาสได้ใช้กันเหมือนกัน รอชมกันได้เลยครับ ถ้ามาเพื่อนๆคิดว่าทั้งสองรุ่นย่อยของเขาเนี่ย เออ เจ้าตัว เอส ยู เซเว่น แล้วก็ เอส ยู เซเว่น Max เพื่อนๆคิดว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ ควรอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมครับ นี่คือภาพอุปกรณ์นะครับ รวมกับซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็ generate ภาพมาให้ที่ตัวรถเนาะ เราจะได้เห็นภาพแบบนี้ที่หน้าจอได้ด้วยครับ คือมันเจ๋งมากๆ แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยเพื่อนๆ ขนาดมีการซ่อมถนนนะ เออ เรายังในภาพเรายังเห็นเลยว่า <laughs> มีคนซ่อมถนน คือซอฟต์แวร์เขาดีกว่าเทสลาจริงๆนะในตัวเนี้ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วความละเอียดเนี่ย สาม เค เลยด้วย โอ้โห ดูหนังสบาย ทำงานด้วยชิปที่เป็น Snapdragon แปดสองเก้าห้า แรงโคตรๆด้วยนะ และในส่วนหน้ารถนะครับ สามารถเก็บของได้ หนึ่งร้อยห้า ลิตรเลย ในภาพคือ King Model S แล้วก็ Taycan ซะเลยนะครับ เพราะว่าเก็บของได้มากกว่า ดูจากรูปเขาก็ด้านหน้าใหญ่จริงๆด้วยนะครับ ด้านท้ายเขาเปิดได้กว้างมากๆเลย ใส่ของแบบง่ายด้วยนะ เออ น่าสนใจมากๆ รวมถึงหลังคากระจกเต็มบาน นั่งด้านในก็สวยแบบนี้เลยครับ พวงมาลัยสามก้านเป็นแบบท้ายตัด มีปุ่มสองปุ่มซ้ายและขวาด้วยนะครับ ภายในก็มีแสงไฟที่เป็น Ambient Light สร้างบรรยากาศสวยงามมากๆ ชอบตรงนี้มากเลยนะครับ Head Up Display ตรงคนขับ สามารถแสดงรูปเส้นแผนที่ได้แบบมีรูปเลยครับ คือแบบเจ๋ง ผู้โดยสารตอนหลังก็แบบมีจอสองจอด้วยไม่ต้องแย่งกันเลย คนนึงดูอะไรอีกคนนึงก็ดูอะไรก็น่าจะดูได้เลยนะครับ ผมว่าภายในเนี่ยเขาแบบมีอารมณ์คล้ายกับ Tesla นะ เออ แบบมีความเรียบหรู แต่มีปุ่มกดฟังก์ชันต่างๆไว้ให้ด้วย ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็มีที่ชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์เลย โคตรแรงอ่ะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงคอนโซลกลางด้วย สามารถมีปุ่มเนาะปรับความเย็นได้ ปรับแรงลมได้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็สามารถปรับสปอยเลอร์หลังตรงนี้ได้ด้วยครับ รวมถึงปรับช่วงล่างได้ตรงนี้เลย โคตรเจ๋ง อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือมาดูระบบ Pilot ของคันนี้กันดีกว่าครับ แน่นอนว่าคันนี้มีกล้องรอบคันแล้วก็เป็นกล้องความละเอียดสูงด้วย แล้วมี LiDAR เทคโนโลยีมาด้วยครับ มีคลื่นเรดาร์อีกนะครับ มีทั้ง LiDAR เรดาร์เลย แล้วก็มีเรดาร์อัลตราโซนิกเพิ่มเข้ามา แล้วก็ ไอ เอ็ม ยู อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ และสำคัญคือชิปประมวลผลขั้นสูง เขาสามารถโชว์ที่เป็นโมเดลต่างๆได้ แล้วก็เป็นระบบข้อมูลแบบ สี่ มิติ คันนี้เป็นแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาอยู่ในรถกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยนะ เพราะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ เอาละครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น แล้วก็ เอส ยู เซเว่น Max เนาะ ที่เราได้รู้กันในการเปิดตัวมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ